สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายใสสิมาตากหมูเนาะค่ะเนาะ แดดดีดีเนาะค่ะเนาะ ยายใสหมักหมูไว้เนาะค่ะเนาะ ใส่รสดี ใส่งา ใส่เกลือค่ะ ยายใสหมักหมู หมักหมูแล้วยายใสสิไปตากแดด มื้อนี้แดดดีหลายจ้ะ นี่ค่ะเนาะ หมัก ซื้อเนื้อหมูอ่อนๆ มาก็เลยแดดดีก็เลยเฮ็ดเบิ่งค่ะ ลอง บ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว แดดมัน ฝนหายไปแล้วจ้ะ พายุหายแล้ว แดดดีแล้ว 2-3 มื้อแล้วก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งเป็นจั่งใด <laughs> เนื้อหมูก็โล เดี๋ยวนี้ก็โลละ 150 เนาะค่ะเนาะ ยายใสก็บ่ค่อยได้ซื้อเนื้อสัตว์ใหญ่มากินดอก กินแต่ไข่ปลา ไข่กับปลากับหยังไปซะเนาะ ยายใสสิบ่กินเนื้อนั่น โดนๆ ค่อยสิคิดอยากซื้อมาเฮ็ด ตากแดดดีสิเป็นจั่งใด อย่าตกเด้อฝน <laughs> คันเฮ็ดอันนี้อย่าตกเด้อฝน <laughs> ซั้นบ่แห้ง เน่าค่ะ ใส่งานำลองเบิ่ง เห็นเพิ่นเฮ็ดนะ ส่วนผสมก็ง่ายๆ ค่ะ ยายใสสิบ่ใส่ซีอิ๊ว ซอสปรุงรสอิหยังอิหยัง พอใส่แล้วยามทอดแล้วเขาจะดำ ดำแล้วไหม้ เลยเฮ็ดอันใส่แบบนี้ รากผักชีกระเทียมก็บ่ได้ใส่ดอกค่ะ ยามทอดน่ะไหม้ไว เฮาบ่มีเตาอบเนาะค่ะเนาะ หมูแดดเดียว หมูแดดเดียวหรือสิหมูหมดมื้อก็บ่รู้นะจ๊ะเนาะ <laughs> แห้งยามใดก็เก็บยามนั้นแหละ นี่ เพื่อนๆ ก็มาเบิ่งให้กำลังใจยายใสแหน่นะคะเนาะ ติดตามให้ยายใสแหน่ มีหมู่หลายๆ นี่ เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายใสจะเอาให้เบิ่ง นี่ เสร็จแล้วค่ะ ราคา หมูจะไปตากแดดเนาะค่ะเนาะ บัดเนาะ อุ้ย อุ้ย <laughs> อย่าไหล อย่าไหล ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มาเบิ่งนำกัน ยายใสมีหยังยายใสก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆ เบิ่งนะคะ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ